กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานครับ ยามน้ำหลากครับ น้ำมาครับ จักเขาเจ้าเฮ็ดหยังบุ ผมขี่รถกายมาเห็นรถจอดอยู่หลายๆ เดี๋ยวพี่น้องลองติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน มาเที่ยวๆ ครับ มาตาธุระ เบิ่งละครับ เบิ่งบรรยากาศรถ ตืบตืบตืบ เขาเจ้ายอกระดุงกันเนาะครับเนาะ ยอสะดุ้งครับ ยกยอครับผม โอ้ คันห้วยขาดครับ คันทดขาดครับผม เขาเจ้าก็เลยพากันยกครับ ยก พี่น้องเห็นบรรยากาศอยู่ปะครับผม โอ้ นี่อีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิมีอีกส่วนอยู่ พากันได้อยู่บ่ครับ ยอกระดุงได้อยู่บ่ครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับเด้อ ครับผม <laughs> เบิ่งครับ อีแม่ลาวยกกระดุงครับ ยอกระดุงครับ โอ้ บาดนี้ฟ้าวบ่เป็นหยังครับ ยกขึ้นยกลงอยู่เรื่อย อันเด้ ปลาน้อยมาละตัวหนึ่งหั่น เบิ่งครับพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้นะครับ เห็นซุปีครับ แต่ว่าบ่ได้มาถ่ายเอาครับ บรรยากาศ พาพี่พาน้องมา พู้นนะ เบิ่งมอไซค์เขาเจ้าเอาลงไปพุ้นครับ บ่แม่นมาชุมนุมเสี่ยงรถเด้ครับนี่ รถเยอะแยะเลย การจราจรค่อนข้างติดขัดเด้อครับนี่ คันรถใหญ่สองคันมา แต่ก็ถือว่าเป็นวิถีครับ นะครับ อยู่ตรงสะพาน เดี๋ยวสิย่างไปถ่ายตรงสะพาน เบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดลี ต้องใช้ลีแตก ลงลีดักปลาครับผม ลงลีดักปลาครับผม ปึ๊บ เบิ่งสะดุ้งใหญ่ครับ สะดุ้งบ่แม่น 11 ฟุตบ่ครับ โอ้ มีติดขึ้นมาอยู่สองตัว ทางนี้ก็มีเด้อครับพี่น้อง พากันหมานอยู่บ่ครับ ได้อยู่บ่ครับ
บ่ฮู้กันค่ะ
อ๋อ สักกะมาเนาะครับเนาะ หมานอยู่บ่ครับ เบิ่งพี่น้องครับ หลายเด้อครับ ยามนี้เขาเจ้ามาก็ โอ้ ผู้ใดผู้บ่แล้วเนาะ ว่าแล้วก็ได้ มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่บนสะพานครับผม ผู้หมานผู้บ่หมาน ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้ครับ แต่คันยออยู่เบิดมื้อคือสิพอได้กินอยู่ละมั้งครับนี่ผมว่านี่ โอ้ บ่ โอ้ บ่ทันเพิ่น ปลาใหญ่หลุด บ่ทันช็อตเด็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งลุ้น ถ้าเบิ่งลุ้น อึบ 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 มา ปลาขาวน้อย บ่แม่นสิปลาเสี่ยมบ่เนาะ ปลาเสี่ยมน้อยครับ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศในภาพรวมนะครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศในภาพรวมนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่ง ตอนนี้บ่าวสันยืนอยู่เทิงสะพานครับ ตอนนี้ยืนอยู่เทิงริมสะพานครับ ฟังเสียงรถวืดวืดวืดครับ ลุ้นลุ้นครับ ลุ้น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  ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ โอ้ นี่ครับ ปลาขาวน้อยครับ ปลาขาวน้อย ใส่ตองซ้อนครับ เทื่อละสี่ห้า สี่เทื่อห้าอยู่นะครับ เอาลุ้นลุ้นนำตัวนี้ครับ ลุ้นนำตัวนี้ เนาะ ตรงนี้ มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มี เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอีกสองฝั่งสะพานครับผม อีกฟากของสะพานครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็หลายคือกันนะครับเด้ บ่แม่นน้อยๆ กระดุม เอ้ย ครับพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ หลายคือกัน นี่ครับ จับจองกัน หาที่ยกเนาะ มาลุ้นนะครับ มาลุ้นนำ เอาครับ มาลุ้น ลุ้น ลุ้น มาลุ้น โอ้ ปลาซิวน้อย ปลาซิวเขาครับ เบิ่งไกลๆ เด้ คักขนาด ปลาน้อยสองตัว ดองแดงดองแดงครับ เป็นไรอยู่ ไอ้กระซ้อน สามสี่ตัว ดองแดงดองแดงครับพี่น้อง โอ้ ตักขนาดเลย หมานขนาดเลย กระดุงบะ ครับ ผู้เพิ่นหมานครับ เทื่อสี่เทื่อห้าเพิ่นครับเพิ่น
มีปลาก็มาเอาแม่เอ้ย มาเอาไปจี้เนี่ย ไม่ได้ปลา
ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น ลุ้นดังเลยครับ ลุ้น พี่น้อง ลุ้น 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 ทีละโต สองโต สามโตครับพี่น้อง บ่หลายครับ ครับผมพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสสิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ มีโอกาส ตอนนี้ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกต่อครับ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กับผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ